วิชาบาลีไวยากรณ์ คือวิชาที่ว่าด้วยระเบียบหรือหลักเกณฑ์ของภาษาบาลี โดยแบ่งเนื้อหาออกเป็นสี่ภาคคือ หนึ่ง อักขรวิธี สอง วจีวิภาค สาม วากยสัมพันธ์ สี่ ฉันทลักษณ์ อักขรวิธี ว่าด้วยอักษรในภาษาบาลีแบ่งออกเป็นสองอย่างคือ หนึ่ง สมัญญาภิธาน ว่าด้วยสระพยัญชนะพร้อมฐานกร สอง สนธิ ว่าด้วยการต่ออักษรที่อยู่ในคำอื่นให้เป็นอันเดียวกัน วจีวิภาค ว่าด้วยส่วนแห่งคำพูดแบ่งออกเป็นหกอย่างคือ หนึ่ง นาม ว่าด้วยคำศัพท์และการแจก สอง อัพยยศัพท์ ว่าด้วยอุปสรรค นิบาต ปัจจัย ที่แจกด้วยวิภัตติไม่ได้ สาม สมาส ว่าด้วยการย่อนามตั้งแต่สองคำขึ้นไปให้เป็นคำเดียวกัน สี่ กิจ ว่าด้วยการประกอบธาตุด้วยปัจจัยให้เป็นคำนามและกิริยา ห้า อาขยาต ว่าด้วยการประกอบศัพท์กิริยาคุมภาค หก ตัทธิต ว่าด้วยการสร้างคำด้วยการลงปัจจัยแทนศัพท์ วากยสัมพันธ์ ว่าด้วยการกะ และประพันธ์คำพูดที่แบ่งไว้ในวจีวิภาคให้เข้าเป็นประโยคอันเดียวกัน ฉันทลักษณ์ ว่าด้วยการแต่งฉันท์ คือคาถาที่เป็นวรรณพฤกษ์และมาตราพฤกษ์